สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราดีเอฟเจครับผม
ดีเอฟเจครับผมผมแจมพิรพัฒน์ครับ
ไนท์สุภากรครับผม
ครับผม วันนี้พวกเรามาทำอะไร วันนี้พวกเรามาอยู่ที่งาน มูลูหน้าครู GALA premiere ที่สยามพารากอนครับผมก็เป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์ที่น่าสนใจหนึ่งเรื่องนะครับเป็นหนังไทยด้วย
ครับผม
แล้วก็มี
ใช่
นางเอกเรื่องนี้ไม่รู้จักไม่ได้
พี่ขวัญอุษามณีก็คือ
ครับผม
ทุกคน
ดูแล
รู้ไม่ดูแลทุกคนดูพี่ขวัญมา
ตลอดอยู่แล้ว
ใช่
ใช่เราต้องเคยดูพี่ขวัญแน่นอนแล้วก็
เป็นอะไรที่อยากรู้มากเพราะว่าพี่ขวัญได้
ได้ได้โชว์ให้เราดูอ่ะคือมันแบบ
ใช่ มันเราดูกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
แต่วันนี้เขากลับมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์
อ่า
ใช่ว่าโลดแล่น <laughs> โอเค ก็คืออย่างนี้
หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับอ่าวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆนะครับหรือว่าอะไรที่แบบว่าดูแบบว่า สยองขวัญอะไรอย่างนี้
จะสยองขวัญหรือเปล่าไม่รู้
อ่าสยองขวัญหรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอดู
comedy หรือเปล่า
นะ
ไม่รู
ไม่น่า
้ ต้องรอดู
ต้องรอดูว่า
แต่เมื่อกี้บนบนจอเขาบอกว่ามีมีแบบ comedy นิดหน่อยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามชมนะครับผมวันไหนแบบ
อ่า
วันไหนวันไหน
มูลูนะครูวันไหนครับ
สิบสามมีนาคมครับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
มีนาคม สั้นๆ ง่ายๆ คมๆ จบครับ
ครับผมขอบคุณครับ